มาแลกข้าวนี้กันค่ะคุณผู้ชม คุณลุงวัย 65 ปีค่ะถูกลูกน้องสส.สงขลาเนี่ยอุ้มผ้าไว้ลุ่มกระทืบปางตายเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อถือว่าเป็นข่าวดังนะตอนนี้
ใช่ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะรองผู้ว่าสงขลาเองค่ะก็ได้เดินทางเข้าเยี่ยมชายวัย 65 หลังที่ว่าถูกรุมกระทืบในพื้นที่อำเภอระโนดนะคะพร้อมกับสั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ จากเหตุการณ์ที่กลุ่มชายฉกรรจ์นะคะได้อุ้มนายเจริญทองรัตน์อายุ 65 ปีนะคะขึ้นรถตู้เนี่ยไปรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บนะคะเบื้องต้นในแพทย์ก็ได้ให้ข้อมูลว่าพบว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยหัก2 ซี่รวมถึงมีแผลที่นิ้วกลางและก็หัวนะคะตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นลุกขึ้นเดินได้แล้วแต่ก็ยังคงต้องฝักฝืนต่อไปจนกว่ากระดูกเนี่ยจะสมานค่ะโดยล่าสุดนะคะนายสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมหัวหน้าส่วนราชการค่ะได้นำกระเช้าความห่วงใยเนี่ยเข้าเยี่ยมนายเฉลิมทองรัตน์อายุ 65 ปีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะพร้อมกับให้กำลังใจครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลระโนดค่ะพร้อมกับดูแลจัดการประสานนายอำเภอระโนดและผู้กำกับสภ.ระโนดให้เร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นภัยสังคมนะคะถ้าเกิดว่าพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวก็จะตั้งคณะกรรมการเนี่ยสอบและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อืม ขณะที่นายอำเภอระโนดค่ะก็ให้ข้อมูลว่าทราบข้อมูลทางเม็ดแล้วนะทางเรื่องของคนร้ายปาลังคาและก็ผู้ก่อเหตุอุ้มทำร้ายร่างกายแล้วก็ขอให้ครอบครัวเนี่ยมั่นใจในความปลอดภัยเพราะว่าหลังจากนี้ค่ะจะส่งเจ้าหน้าที่อสแล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาดูแลเนื่องจากว่าทางครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยยังคงมีการหวาดกลัวแล้วก็วิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านนายเจริญผู้ได้รับบาดเจ็บก็เล่าให้ฟังค่ะว่าทางแมทเนี่ยน่าจะเกิดจากการเข้าใจผิดกันในหมู่บ้านเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีคนร้ายเนี่ยก่อกวนนำก้อนหินนั่นแหละมาปาใส่หลังคาของชาวบ้านจากนั้นค่ะก็มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำรวจนำกำลังมาพูดคุยหาว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำซึ่งตนเนี่ยก็ยืนยันนะว่าไม่ได้ทำเพราะว่าหลังเกษียณอายุมาเนี่ยก็ตั้งใจทำงานค้าขายหาเบี้ยเนี่ยเลี้ยงครอบครัวต่อมาค่ะในวันที่
ค่ะ
11 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเกิดเหตุมีคนมาเรียกให้ออกมาจากบ้านจากนั้นค่ะก็มีชายฉกรรจ์เซถึง5คนชายมือนี่แหละตบเขาได้ก๊อกหูค่ะแล้วก็เข้าล็อกคอแล้วก็รุมกระทืบจากนั้นค่ะก็ลากขึ้นรถตู้ไปรุมกระทืบต่อที่ชายเล่นะมีการนำปืนเนี่ยมาโจที่บริเวณหัวบังคับให้สารภาพว่าเป็นคนร้ายที่ปาก้อนหินใส่หลังคาของชาวบ้านโดยเมื่อตนหมดสติค่ะกลุ่มคนร้ายก็ได้นำตัวนะมาโยนส่งไว้ที่หน้าบ้านค่ะ
อืม ค่ะขณะที่นางบุญเสน่ห์ทองรัตน์อายุ64ปีค่ะก็คือเป็นภรรยาของผู้บาดเจ็บนะคะก็ยอมรับว่ารู้สึกกลัวมากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเห็นเหตุการณ์ที่สามีโดนทำร้ายร่างกายในต่อหน้าต่อตาเลย
อืม ค่ะ
นะคะและก็หลังจากที่สามีโดนลากขึ้นรถไปก็คือขับรถตามหาแต่ว่าก็ไม่พบก็ได้แต่คิดในใจนะคะว่าสามีต้องถูกอุ้มไปฆ่าแน่ๆแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบว่าสามีเนี่ยนอนจมกองเลือดหมดสติอยู่หน้าบ้านค่ะก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลและก็เข้าแจ้งความกับตำรวจทันที ส่วนข่าวที่ออกไปนะคะว่าสามีเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีอันนี้ก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่าสามีเนี่ยเป็นคนสติสัมปชัญญะดีสมประกอบทุกอย่าง
อืม
อดีตก็เคยเป็นพนักงานราชการแคว้นทางล่วงยะลาซึ่งก็สอดคล้องกับคำยืนยันแพทย์นะคะทั้งนี้เนี่ยหลังจากข่าวรับการรักษาตัวก็ได้รับโทรศัพท์จากสสติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอช่วยเหลือดูแลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลและการส่งของมาเยี่ยมแล้วค่ะ
ส่วนในเรื่องของด้านการดำเนินคดีค่ะด้านพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและก็ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็ได้เรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนสภ.ระโนดและก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเพื่อติดตามคดีเรื่องนี้ค่ะล่าสุดก็ได้มีการสอบพยานบุคคลจากฝั่งผู้บาดเจ็บไปแล้ว3ปากและก็รอสอบปากคำผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมหลังรักษาอาการบาดเจ็บจนดีขึ้นนะคะซึ่งระหว่างการประชุมค่ะก็ได้กำชับตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานี่แหละแล้วก็ให้สภ.ระโนดเร่งติดตามตัวกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายชายอายุ 65 ปีมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะส่วนคดีที่ชาวบ้านเข้าแจ้งความว่าผู้บาดเจ็บชายก้อนหินยิงแล้วก็ขว้างใส่หลังคาบ้านจนได้รับความเสียหายนั้นขณะนี้เนี่ยก็มีชาวบ้านเข้าแจ้งความแล้ว 3-4 คนโดยยืนยันค่ะว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยเป็นคนก่อเหตุเนื่องจากว่าคืนวันเทชายคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายมีชาวบ้านได้ซุ่มอยู่แล้วก็เห็นเงาตะขุมโยนลังทั้งน้ำมันหน้าบ้านของชายคนดังกล่าวก็เลยมั่นใจค่ะว่าต้องเป็นคนก่อเหตุอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม ขณะเดียวกันนะคะภายในวัดราชบำรุงตรงข้ามกับสภ.ระโนดค่ะก็มีกลุ่มชาวบ้านนะคะประมาณ150-200 คนนี่นะคะอย่างที่เห็นเลยมาร่วมตัวกันภายในวัดค่ะเพื่อพร้อมกับถือป้ายข้อความนะคะว่าชายที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยชายก้อนหินเนี่ยปาและก็ยิงใส่หลังคาของชาวบ้านทำให้ได้รับความเดือดร้อนจริงและก็ป้ายให้กำลังใจนายชนนพัฒน์นักสู้สสสงขลาเขตเสผักกาธรรมนะคะ
อืม
ซึ่งทางด้านนางสาวอ่อนอุมาทองซีชาวบ้านในหมู่ซีตำบลระวะอำเภอระโนดนะคะก็ได้บอกว่าชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยต้องอยู่กันแบบหวาดระแวงมานาน 3-4 เดือนแล้วเพราะว่าช่วงกลางคืนค่ะก็จะมีคนก่อเหตุเนี่ยชายก้อนหินเนี่ยมาปาแล้วก็
ค่ะ
ขวางใส่หลังคาบ้านกระทั่งคืนวันที่ชายคนดังกล่าวถูกทำร้ายนะคะชาวบ้านก็พากันมาซุ่มอยู่ในความมืด
อืม
และก็พอได้ยินเสียงก้อนหินก็เปิดไฟฟ้าค่ะและก็ส่องไปที่ต้นทางของเสียงก็ปรากฏว่าพบชายคนนี้ค่ะไม่ชายคนนึงนะที่ว่าไม่สวมเสื้อและก็นุ่งผ้าขาวมาค่ะวิ่งเข้าไปทางลังตู้เติมน้ำมันซึ่งก็อยู่หน้าบ้านผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะและก็ชนกับวัตถุบางอย่างจนล้มจากนั้นก็หายตัวเข้าไปในบ้านนะคะทำให้ชาวบ้านเนี่ยพากันไปล้อมบ้านหลังนี้ไว้ก่อนแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านและก็แจ้งว่าคะแนนของสสสงขลาเขตเซผักกลาธรรมซึ่งก็เป็นสสในพื้นที่ค่ะกระทั่งกลุ่มหัวคะแนนนะคะได้เดินทางมาถึงบ้านหลังดังกล่าวจึงเกิดเหตุทำร้ายร่างกายขึ้นทางนี้ชาวบ้านก็ยืนยันนะคะว่าผู้ได้รับบาดเจ็บ
อืม
เป็นผู้ก่อเหตุปาและก็ยิงก้อนหินเนี่ยใส่หลังคาบ้านชาวบ้านจริงทำให้ตำรวจเนี่ยต้องเจรจานะคะให้กลุ่มชาวบ้านเนี่ยสลายตัวและก็ส่งตัวแทนเนี่ยมา10 คนเพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยกับตำรวจและก็ชาวบ้านก็จึงยอมสลายตัวทันทีค่ะ
ด้านนายชนพัฒน์นาคซัวสสสงขลาเกเสผักกาธรรมก็ยอมรับกับทีมข่าวค่ะว่าหัวคะแนนและก็คนโรจักแนวของตนเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุทำร้ายชายอายุ65ปีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจริงแต่ว่าเป็นการชกต่อยกันธรรมดา
ค่ะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุค่ะชาวบ้านคนดังกล่าวก็ถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อเหตุชายก้อนหินขว้างใส่หลังคาบ้านของชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยแจ้งตนนะมาแล้วไล่หนเลยและก็ส่วนตัวก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุแล้ว2หนขณะที่ชาวบ้านเองค่ะก็ได้ซุ่มเฝ้าระวังจนเกิดเหตุดังกล่าวจริงค่ะเมื่อแจ้งไปยังหัวคะแนนที่คอยดูแลชาวบ้านก็เลยเกิดมีปากเสียงแล้วก็บานปลายถึงขั้นชกต่อยกันค่ะ
อืม
ทางนี้เนี่ยตนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าการอุ้มขึ้นรถหรือไม่แต่ว่าข้อเท็จจริงค่ะมีการนำผู้บาดเจ็บเนี่ยขึ้นรถเพื่อจะไปสภ.ระโนดแต่ระหว่างทางค่ะก็มีการพูดคุยตกลงกันว่าให้โยในพื้นที่กันอย่างสงบสุขแล้วก็ไม่รู้ว่ามีการรุมทำร้ายกันหรือไม่พันบือมาหรือเนี่ยหัวคะแนนก็แจ้งว่าหลังมีการพูดคุยกับผู้บาดเจ็บก็ยอมรับค่ะว่าเป็นคนก่อเหตุขว้างหินใส่หลังคาบ้านของชาวบ้านแล้วก็คุยกันว่าจะไม่แจ้งความดำเนินคดีขณะที่วันดังกล่าวค่ะตนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะเนื่องจากว่าไปรวมสัมมนาพรรคกล้าธรรมที่จังหวัดชลบุรีโดยตอนนี้เนี่ยค่ะชาวบ้านก็ได้รวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้บาดเจ็บฐานทำให้เสียทรัพย์นอกจากนี้ค่ะวันที่15 กรกฎาคมก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้สั่งการให้ผู้บาดเจ็บในเบื้องต้นแล้วก็รับปากผู้บาดเจ็บว่าจะดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่ค่ะ